เอาละครับผมวันนี้ก็ อยู่กับ
บ้า
Minecraft ช่อง
เดี๋ยวช่องกูไม่มีคนดู
Minecraft TV Channel นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ มาเลยมาเลย มันเสียง skeleton นี่นา เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะ
ดูสีหน้าผมว่าท่านผู้ชม
ก็
โคตร
ขึ้นบ้านไปเลย
โอ้โหจะไหวแต่ละคนนี้ยอด
วันนี้ผมก็จะมาสอนใส่ เขาเรียกว่าใส่คำสั่งเอาของนะครับ อันนี้ ผมเล่น 0.16.1 นะครับ
เสียงไม่เข้าเสียงกูหมดแล้ว
ผมเล่น 0.16.1 นะครับ ก็จะมาสอนอ่ะ อย่างเช่น เขียนว่า
ไม่ต้องเต้นครับ
ทับ give เว้น แล้วก็ถ้าอยากให้ได้ทุกคนก็ นี่นะครับเขียนว่า
กูคือกูกระโดดไม่ได้
dot
กูกระโดดตายก่อน
e เว้น ถ้าอยากได้คนเดียวก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปครับ สมมติคุณอยากได้ diamond ก็ d ดาบเอาบล็อก diamond ดีกว่า D I M D I A M O D I A M O M O N D N D ขีด B B L O C K สมมติจะบล็อกเพชรสักเท่าไหร่คุณก็เขียนไปผมเอาสัก64บล็อกนะก็เขียนแค่นี้ แล้วก็หากระดาษ ปากกามาจดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ ได้มาแล้ว
ถึงหัวคนแล้วเนี่ย
บล็อกเพชรเห็นไหม ได้มาแล้วนี่ ถืออยู่เนี่ย อันนี้ไม่ได้ตัดต่อใดๆนะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ถ้า เอาละขอแค่นี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกด เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผมต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
เออ